สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง พิเศษสุดครับ ผม จะมาปล่อยสูตรชงกาแฟเย็น ที่แสนอร่อย นะครับ หลายๆท่านที่เปิดร้านอยู่ จะเจอปัญหาว่าเอ๊ะจะทำยังไงกาแฟเย็นของเราถึงจะอร่อย นะฮะก่อนที่เราจะลงไปชงกาแฟนะครับ นะผมก็อยากจะขอพูดเกี่ยวกับองค์ประกอบเม็ดกาแฟสักนิดหนึ่ง นะฮะ ชงกาแฟให้อร่อย สำคัญที่สุดคือวัตถุดิบ คือเม็ดกาแฟคุณจะต้องได้เม็ดกาแฟจากแหล่งที่สดใหม่จริงๆนะฮะคั่วใหม่ได้ทุกวัน นะฮะ คุณต้องหาแหล่งผลิตตรงนี้ให้เจอนะครับแน่นอน Choice Coffee เราผลิตกาแฟขายส่งให้กับ ลูกค้าทั่วประเทศอยู่แล้วบริการส่งทุกวันนะครับคั่วใหม่ทุกวันเพราะฉะนั้น ทุกล็อตของกาแฟคุณจะได้กาแฟที่คั่วใหม่ที่สุด นั่นแปลว่าแต้มต่อคุณมาแล้วนะครับ อันที่สอง เมื่อคุณได้เม็ดกาแฟใหม่ คุณจะต้องเลือกชนิดของเม็ดกาแฟเนี่ย ให้มันเหมาะสม โดยปกติเม็ดกาแฟที่เรากินกันอยู่เนี่ย มี2อย่างครับก็คือโรบัสต้า 100% กับอาราบิก้า 100% นะฮะ อาราบิก้าจะเป็นกาแฟที่เด่นในเรื่องกลิ่นหอมนุ่มละมุน แต่มันจะไม่มี body นะครับคาเฟอีนมันจะต่ำอย่างที่ผมได้พูดในคลิปก่อนๆหน้านั้น นะส่วนโรบัสต้าจะเป็นกาแฟที่เด่นในเรื่องของ body ที่เข้มข้น คาเฟอีนจะสูงนะมี body ลึก ติดคอยาวนาน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้กาแฟที่มีความหอม แน่นอนนุ่มละมุน คุณต้องเลือกใช้อาราบิก้า 100% นะ แต่ถ้าเป็นโรบัสต้าคุณจะได้กาแฟที่เป็นฝั่งตรงข้ามคือแรง นะครับเข้มข้นนะ คาเฟอีนจะสูงจัดเลย ปัญหาคือว่า เมื่อคุณเอากาแฟ อะไรก็ตามมาชง คุณต้องการอะไร โจทย์ของเราคือกาแฟเย็นที่อร่อย ความอร่อย นะครับสำหรับกาแฟเย็น ควรรู้ว่าคนไทยชอบกินกาแฟเย็นแบบไหน นะฮะ เท่าที่ผมทราบนะฮะ 80% ที่คนไทย ดื่มกาแฟเย็นเนี่ย มันต้องมี3สิ่ง นะ 1. เข้มข้น หวาน 2 3 มัน เข้มข้น หวาน มันนะฮะคุณจะต้องมี3สิ่งนี้ กาแฟคุณถึงจะอร่อย นะครับหลุดจากนี้คือ ไม่ใช่แน่นอน คุณอยากได้กาแฟเข้มข้น น้ำหนักมันจะมาที่เม็ดกาแฟแหละ นะ ถ้าคุณเลือกใช้อาราบิก้า 100% มันไม่ตอบโจทย์ความเข้มข้นนั่นแปลว่าโจทย์ข้อแรกของคุณตกไปเรียบร้อย ในทางกลับกันคุณอาจจะเลือกใช้โรบัสต้า 100% นะ แน่นอนคุณได้ความเข้มข้นมาเพียวๆแต่สิ่งที่มันตามมาด้วยกันคือคาเฟอีนสูงมาก นะ กาแฟคุณเข้มมากลูกค้ากินแล้วอร่อยติดใจ แต่ว่า เมื่อดื่มไปยังไม่ถึงแก้วเลยอ่ะ เขาจะมีความรู้สึก แน่นบีบหัวใจ นะครับมือสั่นบางคนเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาเหล่านี้เนี่ย มันเป็นผลลบมากกว่าผลบวก นะฮะทางแก้ไขก็เลยแนะนำให้เอาอาราบิก้ากับโรบัสต้าเนี่ยนะฮะมา mix มา blend กัน คุณอยากจะ blend เท่าไหร่ก็อยู่ที่ตัวคุณเองละต้องการให้ character ของ กาแฟของคุณออกมาในแนวละมุนนิดๆแล้วก็เข้มข้นหรือเข้มข้นมากๆเข้มข้นน้อยๆละมุนมากๆอยากจะให้เข้มข้นน้อยๆละมุนมากๆคุณก็หนักไปทางอาราบิก้า นะฮะ ด้านใดด้านหนึ่งเลย หรือถ้าขี้เกียจคิดไม่อยากทำคิด ผมเองมีสูตรหนึ่งนะครับก็คือตัว Golden Choice เนี่ย Golden Choice ผลิตขายมาเกือบ 20 ปีแล้วได้รับความนิยมมากว่าชงกาแฟเย็นอร่อยสุดยอด ในขณะเดียวกันก็สามารถชงกาแฟร้อนในกลุ่มของ cappuccino ลาเต้มอคค่าได้สุดยอดเช่นกัน นะครับ เอสเปรสโซ่อาจจะแรงนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นกาแฟค่อนข้างเข้มข้นถ้าเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เย็นที่ชงใส่นมข้นหวานแบบรสชาติคนไทย รับประกันว่าอร่อยสุดยอด ตัว Golden Choice นะฮะ ท่านสามารถมาแวะชิมที่ออฟฟิศผมได้นะครับนะฮะ วันไหนว่างขับรถผ่านมาทางถนนอโศกดินแดงเนี่ยเข้ามาไม่ต้องนัดนะครับไม่ต้องนัดเลย นะฮะจันทร์ถึงเสาร์ นะ 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็น มาได้เลย มีให้ชิม นะครับ นี่คือ Golden Choice ซึ่งวันนี้ผมจะสอนวิธีการชงกาแฟเย็นสูตรไทยเนี่ยนะครับ นะฮะเอาสูตรไทยก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปถัดไปเนี่ย ถึงจะมาปล่อยสูตรกาแฟเย็นในสไตล์สากล คุณจะรู้ว่าเอสเปรสโซ่สากลเป็นอย่างไง ฮะ cappuccino ลาเต้มอคค่าเป็นอย่างไง นิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือสากลก็ดี cappuccino ไม่มีในเมนูสากลนะครับ cappuccino เย็นนะครับ ในสากลมีเฉพาะ cappuccino ร้อน แต่ cappuccino เย็นไม่มี เพราะฉะนั้นการขายในเมืองไทยเราจะต้องมาพลิกแพลงนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดมีเมนู cappuccino เย็นให้ได้ นะฮะวิธีทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที นะครับ โอเคฮะ เม็ดกาแฟ คุณจะต้องเลือกเม็ดที่สดใหม่ แล้วก็ชนิดของเม็ดให้ตอบโจทย์ว่าต้องการให้รสชาติออกมาเข้มข้นมากหรือเข้มข้นน้อย หอมละมุนว่ากันไป นะฮะหรือถ้าไม่อยากทำอะไรลองมาใช้ Golden Choice ของเราดู นะฮะสั่งซื้อได้กิโลกรัมละ420 บาท นะ ถัดจากเม็ดกาแฟ วัตถุดิบสำหรับ การปรุงก็จะมีพวกน้ำตาลน้ำเชื่อม ครีมเทียมนมข้นหวาน นะครับ ผมแนะนำท่านนิดหนึ่งครับ ให้คิดเสมือนว่า เราชงกินเอง อย่าเลือกวัตถุดิบที่เป็น House Brand หรือของราคาถูกเป็นหลักนะครับ ท่านต้องเลือกของคุณภาพเป็นหลัก ในส่วนตัวผม อยากจะให้การบ้านท่านว่า นมข้นหวานจะเลือกยี่ห้ออะไรดี กลับไปคิดว่ายี่ห้อไหนดีที่สุดในตลาด คุณเลือกอันนั้นเถอะ นะครับ เพราะต้นทุนนมข้นหวานเนี่ย ความจริงบางสูตรนะครับ ใส่นมข้นหวานเยอะมาก แต่สูตรที่ผมจะให้วันนี้ใส่นมข้นหวานแค่ 15 ซีซีเท่านั้นเองต่อแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นนมข้นหวานกระป๋องหนึ่งเนี่ยชงได้เป็น 10 แก้วแน่นอน ต้นทุนมันก็จะ ลดลง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือก วัตถุดิบที่ดี มันสะท้อนออกมาว่าคุณจะต้องได้ของอร่อยแน่นอน นะ วัตถุดิบ2อย่างเนี่ยทั้งเม็ดกาแฟหรือพวกเครื่องปรุงเนี่ยคุณได้ของดีแล้วเนี่ย นะฮะ ส่วนสำคัญอันที่สองก็คือความรู้ในการชงกาแฟ ก็คือสิ่งที่ผมพูดไปนั่นแหละว่าคุณต้องรู้ว่าคุณต้องเลือกวัตถุดิบยังไง คุณต้องรู้ว่าจะบดกาแฟให้ละเอียดแค่ไหน อันนี้ผมทำคลิปสอนไปแล้วนะคุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องปล่อยน้ำกาแฟออกมาในปริมาณกี่ซีซีนะอันนี้เดี๋ยวจะรู้จากวันนี้นะครับ นั่นแหละคือความรู้ในการทำกาแฟ ข้อที่3ก็คือเครื่องชง นะ เครื่องชงในตลาดมีหลากหลายรุ่น เดี๋ยวผมจะมาทำรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เพราะเท่าที่ผมทำคลิปแนะนำเครื่องชงขนาดเล็กไปเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่ละเอียดพอ นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำให้ละเอียด คุณจะได้ไม่พลาด นะฮะ หลายคนเนี่ยอยากจะเปิดร้านกาแฟ มักจะเริ่มต้นด้วยคำว่า เอาเครื่องถูกๆลองดูก่อน ขายดีค่อยมาว่ากัน นะ ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เครื่องถูกๆไม่มีทางทำออกมาได้ดี แต่ต้องถูกในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง นะ เดี๋ยวถูกยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ ตอนนี้ นับจากนาทีนี้ท่านต้องตั้งใจดูนะครับ สมุดดินสอเตรียมจดว่าใส่อะไรเท่าไหร่ เราจะเริ่มต้นด้วยกาแฟเย็นยอดนิยมของไทย หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าเอสเปรสโซ่เย็นนี่แหละครับ นะฮะ อ่ะเราใช้กาแฟบดก่อนเลย นะ บดก่อนเลย แม่ผมก็ลืมบดเอาไว้ซะ นะไม่เป็นไรเครื่องบดเราเร็วอยู่แล้ว จะได้เห็นขั้นตอนกันเป็นทีละขั้นทีละขั้นเลย นะ เช็คนิดนึงว่าความละเอียดได้ไหมนะครับ โอเคครับ ในเบื้องต้นนะครับ เวลาชงกาแฟเย็นคุณต้องเลือกบาสเกตเนี่ยฟิลเตอร์เนี่ยให้เป็นบาสเกตสำหรับกาแฟเย็นคือ double shot นะครับ อย่าใช้ตะแกรง single shot มาชงกาแฟเย็นเด็ดขาดเพราะมันจุผงกาแฟได้10กรัมนี่ได้16กรัมนะฮะความเข้มข้นจะหายไปอย่างมหาศาล นะฮะ ตอนนี้เราก็ใส่ ผงกาแฟเข้าไปในช็อตเลย จุผงกาแฟเนี่ยให้เต็มช็อตเลยนะครับ นะหลังจากนั้นนะเราก็จะ นี่เยอะเกินไปหน่อย กด tamper ลงไปให้แน่น นะ แน่นแป๊บหนึ่งปาดออกให้เรียบนะครับ เราจะปล่อยน้ำกาแฟออกมาเพียง2 ออนซ์นะครับ ดูนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณชงกาแฟน้ำกาแฟไหลออกมาหนืดเป็นเส้นช้าอย่างนี้นะครับ ฟองครีมาหนาแน่นเปี้ย นี่คือ คุณจะได้หัวกาแฟที่เข้มข้นอร่อยสมบูรณ์แบบแล้ว นะฮะ คุณก็ปล่อยน้ำกาแฟนะครับเน้นตรงนี้ที่2ออนเอาเฉพาะน้ำนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นน้ำเบรกก่อนนะ ให้เห็นระดับน้ำกาแฟก่อนว่ามันดำดำขีดอยู่ตรงไหน นะโอเค2ออนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็เติมให้ครบ2ออน ครับแน่ พยายาม ตวงให้แม่นนะครับ จากนั้นสูตรที่จะให้ความมัน ก็จะต้องลงด้วยครีมเทียม2ช้อนโต๊ะนะครับ ท่านที่ไม่ชอบครีมเทียมท่านสามารถประยุกต์เป็นนมข้นหวานเพียวๆก็ได้นะครับ แต่ สิ่งที่ตามมามันก็คือความคาวของนมข้นหวานเนี่ย มันจะค่อนข้างกบกาแฟมากมายหน่อยคนให้ละลาย นะครับ แล้วผมจะใส่น้ำเชื่อมนิดหนึ่งนะประมาณ10 ซีซี นะ10 ซีซี ผมใส่น้ำเชื่อม ผมเติมน้ำเชื่อมเพื่อเพิ่มความหวานมัน นะ แล้วก็นมข้นหวาน นมข้นหวานเนี่ยผมใส่แค่15 ซีซี รวมแล้วเป็น25นะครับ แล้วก็เทลงไปคน นะครับ นมสดพาสเจอไรส์ผมเลือกที่จะใช้นมสดพาสเจอไรส์นะครับไม่ใช้นมกระป๋องนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมันเกินไป แล้วผมอยากจะให้ลูกค้าเนี่ย นะเห็นว่า นมพาสเจอไรส์เนี่ย มันดีต่อสุขภาพมากกว่า นมกระป๋องนะถึงแม้ว่ามันจะมันน้อยกว่านิดหนึ่ง เราก็ได้จาก Coffee Mate มาแล้ว30 ซีซี นะฮะ เป็นไงครับ แค่นี้ คุณเสิร์ฟใส่น้ำแข็งชงได้เลยนะฮะ ใส่น้ำแข็งชง ใส่ปั๊บนะครับ นี่ครับสูตรนี้คือสูตรทองนะครับ คุณจดไว้ให้ดีนะครับ คุณจะร่ำรวยจากสูตรนี้แน่นอนที่สุด ผมรับประกันความอร่อยได้ นะครับ เมนูนี้ เรียกพื้นๆว่ากาแฟเย็นบางคนเรียกเอสเปรสโซ่เย็น นะฮะเพราะบ้านเราพอสั่งเอสเปรสโซ่เย็นในต่างจังหวัดหรือกรุงเทพบางที่เนี่ยจะได้กินกาแฟเย็นใส่นม นะ นี่คือสูตรที่ขายดีที่สุดใน ตลาดตอนนี้นะครับ ผมรับรองได้นะอร่อย นะครับ ส่วน เมื่อเวลาคุณทำ คุณจะไปทำหน้าตาให้มันสวยงามเพิ่มขึ้นยังไงอันนี้ ไปลองคิดดูนะครับ รับประกัน นะ เมนูถัดไป นะครับ วันนี้เอาสัก 2-3 สูตรดีไหม นะ 2-3 สูตร อีกอันนึงจะไม่ใส่นมข้นหวานเลยนะครับเมนูนี้ แต่จะหนัก Coffee Mate นิดหนึ่ง แก้วนี้ นะครับ เราจะ เรียกว่า เอาแบบลาเต้ แบบไทยๆถ้าลาเต้แบบฝรั่งเนี่ยนะครับ การชงมันก็จะมีแต่นมสดแล้วก็น้ำเชื่อม แน่นอนรสชาติจะไม่ออกมันนะครับ ไม่ออกมัน เหมือนเดิมนะครับปล่อยน้ำ2 ออน นี่คือลาเต้แบบไทย นะ ครีมเทียม นะครับ สูตรนี้ผมลง3ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม15 ซีซี นะฮะ คุณอาจเพิ่มได้นะครับแล้วแต่คุณต้องการหวานมากหวานน้อยแต่ระดับ15 ซีซีเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ พอรับได้ไม่หวานมากไม่หวานน้อย นมสดเหมือนเดิมนะครับ30 ซีซี นะ นี่อย่างนี้ ได้ลาเต้แบบ ไทยๆนะครับ เห็นไหม นี่คือสูตรที่ไม่มีนมข้นหวานแม้แต่หยดเดียว แต่สองสูตรนี้ผมรับประกันว่า อร่อย 100% นี่ในแนวแบบหวานมันนะครับนี่ในแนวแบบหวานมัน นะฮะนี่ในแนวแบบหวานมัน นะ cappuccino เย็นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้น ในระบบมันไม่มี นะ ในระบบมันไม่มี แต่ในข้อเท็จจริงถ้าคุณเปิดร้านกาแฟ แล้วคุณไปบอกลูกค้าว่าไม่มีคาปูชิโน่เย็นขายนะครับ นั่นคือเราอิง สากล แต่บางครั้งอาจจะไม่ถูกใจลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าเขากินคาปูชิโน่เย็นทั้งประเทศมีให้เขากิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณสามารถเลือกเอา2แบบนี้2สูตรเนี่ย แบบไหนก็ได้ steam ฟองนมปิดหน้าข้างบน นะฮะตักเฉพาะฟองมาใส่ข้างบน มันก็จะได้เป็นเมนูที่เสิร์ฟเป็นคาปูชิโน่เย็น ง่ายๆแบบนั้น นะครับ ดูไหมครับ โอเค นะ cappuccino เย็นแบบไทย นะ cappuccino เย็นแบบไทย เครื่องบดที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเครื่องบดนะฮะ ยี่ห้อโอเบลนะครับรุ่นจูเนียร์ นะฮะเฟืองบดแค่50 มิลนะฮะ ราคา 13,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมรับรองถูกที่สุดในตลาด นะฮะแล้วคุณภาพของการบดความสม่ำเสมอ ระดับ professional นะฮะ นี่ อ้าวคาปูแบบไทยๆสักแก้วหนึ่ง นะปล่อยมา2 ออนเหมือนเดิม2 ออนนะครับ ผมจะเลือกใช้สูตรที่มีนมข้นหวานหน่อยนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำเชื่อม10 ซีซีนะ แล้วก็นมข้นหวานนะฮะใส่เข้าไปนี่อีก15 ซีซี เดี๋ยวเราจะสตีมนมเพื่อเอาฟองมา ระหว่างนี้ใส่นมสดเข้าไปก่อน30 ซีซี สตีมนม เหมือนเดิมนะครับจำได้ไหมครับคลิปที่แล้ว เรา นะฮะบอกว่าการสตีมนมให้สวยก็คือ จุ่มปลายท่อให้มันลงที่ผิวนมเนี่ยประมาณครึ่งเซนนะฮะนี่แล้วค่อยขยับแก้วลงไปเรื่อยๆนะครับ ฟองนมฟูขึ้นมาแล้วก็ขยับลงช้าๆไปอย่างนี้นะครับ นี่แป๊บอย่างนี้พอได้ที่แล้วก็หยุดนะ นี่ผมไม่ใส่เทอร์โมมิเตอร์นะครับเพราะผมจับดูผมก็รู้ว่ามันพอดีไหม นะครับ เวลาท่านจะทำ cappuccino นะ ท่านไม่ต้องใส่น้ำแข็งพูนมากนะครับ ใส่ กะเผื่อว่าให้มันยุบลงไปเล็กน้อย นะจากนั้นเราก็จะ เทน้ำกาแฟลงไป นะให้มันเหลือประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับก่อนที่มันจะเต็มเนี่ย แล้วเราก็ค่อยตักฟองนมโปะหน้าข้างบนเท่านี้เป็น cappuccino เย็น เราเคาะตรงนี้นะเพราะเราเพิ่ง steam ใหม่ๆเนี่ยนะ เราเคาะเพื่อให้ฟองนมเนี่ยนะมันยุบตัว นะข้างล่างมันก็จะเนียน อย่างนี้ นะคุณใส่ฟองปิดบนอย่างนี้เลย นะครับเป็น cappuccino เย็นนะครับ ปิดฝาโดมเสิร์ฟได้เลยนะ ส่วนคุณจะโรยหน้าด้วยผงโกโก้ผง cinnamon หรือจะเอาไซรัปช็อกโกแลตเนี่ยโรยก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะตกแต่งมันให้สวยในรูปแบบไหนนะฮะ3 เมนูสำหรับวันนี้ คงไม่ยากเกินไปนะครับ นะสูตร ผมบอกหมดแล้วนะครับ จากที่สอนเนี่ย 2,000 บาทวันนี้ให้ท่าน2แบบฟรีๆทำที่บ้าน นะฟังแล้วไม่เข้าใจอยากจะเสียเงินอีก 2,000 สมัครเรียนได้นะครับ เรามีคลาสเรียนแบบตัวต่อตัวนะครับ1 ต่อ 1 จองโทรศัพท์จองวันเรียนมาล่วงหน้า นะฮะ1คนเพียง 2,000 บาท ถ้ามา2คนคิดลดให้อีก 1,000 2 คนจาก 4,000 เหลือ 3,000 3 คน นะฮะ จาก 6,000 เหลือ 4,000 นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขออนุญาตจบ3เมนูก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทยอย ออกมาให้หมดทุกเมนู นะฮะหากท่านชอบขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะแนะนำเพื่อนฝูงให้มาติดตามด้วย นะฮะนี่คือปล่อยสูตรแท้ๆนะครับหวังว่าท่านจะเอาไปทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับแล้วก็ กรุณากลับมาอุดหนุนเม็ดกาแฟเราด้วย นะฮะ Choice Coffee มีจำหน่ายหมดทุกอย่าง นะชากาแฟโกโก้เม็ดกาแฟอาราบิก้าโรบัสต้าเป็นในลักษณะของท่านเองนะครับโทรศัพท์ อยู่ในคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ